สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่นะครับ เป็นการ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาการเขียนผังลำดับงานนะครับในการแก้ปัญหา นะครับ ทีนี้ ปัญหาเหล่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้ คอมพิวเตอร์นะครับในการแก้ปัญหาได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ก็จะใช้ก็คือโปรแกรม Python นะครับ พันวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับ การเขียนโปรแกรม แก้ปัญหาโดยใช้โปรแกรม Python เนี่ยนะครับ เราก็ต้องติดตั้งโปรแกรม Python ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ใช้ฟรีนะครับ เนื่องจากเราเรียนกันแบบออนไลน์นะครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตั้งบนสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะสาธิต การติดตั้งบน บนสมาร์ทโฟนนะครับ นักเรียนให้ไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์ Python นะครับ Python เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ P Y T H O N นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม ตัวแรกเลยครับที่เจอนะครับ P Y สาม นะครับ หรือ Pyroid สาม นะครับนะก็ติดตั้งเลยนะครับ ก็กดติดตั้งนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ ความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ หน่วยความจำของเครื่องนะครับ ก็กำลังติดตั้งก็รอนะของครูติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นักเรียนกดเปิดเลยตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือปิดไปก่อนก็ได้นะตรงว่าครูจะปิดไปก่อน นะครับแล้วก็ไปดูนะครับที่บนเดสก์ท็อปนะครับ ว่ามันมี นะครับที่เดสก์ท็อปก็มันขึ้นมาแล้วนะครับ Pyroid สาม ก็กดเปิดเข้าไป นะครับ ก็เป็นการกล่าวต้อนรับนะครับ Welcome to Pyroid สาม ก็เริ่ม start นะครับ Let's start กด start เข้าไปไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ แล้วก็กด continue ไปเรื่อยๆนะครับ continue ไปเรื่อยๆนะครับ จนว่ามัน จบนะครับ ตรงนี้จบแล้วนะครับ ก็กดปิดไป ครับ หน้าต่างแรกที่เราเห็นก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ ก็คือหน้าต่างในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เรียกเป็นหน้าต่าง Editor นะครับ พันโปรแกรมที่จะเขียนก็เขียนตรงนี้นะครับ เป็นภาษาโปรแกรมนะครับ มาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ อันแรกก็คือเมนูนะครับที่เป็นขีดสามขีดในแนวนอนนะครับ นักเรียนก็ไปจิ้มดูนะครับ ก็คือเป็นเมนู นะครับนะ new new ตรงนี้ก็คือชื่อนะครับ ชื่อที่มันตั้งให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถัดมาครับที่เป็นรูปแฟ้มนะครับ ก็เป็นเมนูเหมือนกันนะครับ ในการที่จะสร้างแฟ้มใหม่เปิด save save as ก็คือบันทึกเป็นนะครับ ปิด นะครับ แล้วก็สามจุดด้านหลังนะครับ ก็ undo undo ก็คือย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับถอยหลัง redo ก็ไปหน้านะครับ หรือการค้นหา Go to line ก็คือให้วิ่งไปยังบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก เราเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องมาศึกษา คำสั่งพื้นฐานก่อนนะครับ ก็ให้ดูจากตัวอย่างนะครับ นักเรียนไปที่เมนูแล้วที่สามขีดนะครับ ก็ไปดูที่ sample นะครับ sample S A M P L E S sample นะครับ นะครับ sample ก็ไปดูที่แบบ basic basic นะครับ basic โปรแกรมการเขียนนะครับ hello world นะครับ hello world นะครับ ก็เปิดเข้าไป อันนี้คือเป็นคำสั่งแรกนะครับที่ คนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะจะฝึกรู้เรียนรู้นะครับ คือคำสั่ง print นะครับ print นี่แปลว่าพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความบน บนหน้าจอนะครับนะ อันนี้เป็นข้อความที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ ก็คือ hello world นะครับ ทีนี้อยากจะรู้ทราบว่าไอ้โค้ดโปรแกรมบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยที่เขาเขียนว่า hello world เนี่ยมันทำงานอย่างไรครับ ก็ไปกดปุ่มสีเหลืองๆนะครับ เรียกปุ่ม run นะครับ ปุ่ม run เห็นไหมครับข้างล่างนะครับ กดเข้าไป มันก็ run นะ hello world นะครับ คำสั่ง ที่เขียนว่า print นะครับ print แล้วก็มีวงเล็บมี single quote นะครับ และ hello world นะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมนะครับ มันก็จะพิมพ์มา hello world นะครับ ให้ลองพิมพ์อีกสักบรรทัดหนึ่งนะครับบรรทัดหนึ่งลองดูนะครับ ทดสอบนะครับ เลื่อนไปท้ายสุดนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ enter ลองทดสอบพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์คำสั่ง print นะ print นะครับแล้วก็วงเล็บ และกดเครื่องหมาย single นะครับ นี่คือคำสั่งนะครับ รูปแบบคำสั่งนะฮะ print พิมพ์ข้อความบนจอภาพ เอาให้พิมพ์ชื่อตัวเองกันแล้วกันนะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับครูก็ชื่อสมบัติ นะครับ แล้วก็ลองรันดู นะครับ สมบัติชูเล็กเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ให้เราทดสอบนะครับ พิมพ์ พิมพ์ ข้อความบนจอภาพนะครับ สักหนึ่งคำสั่งนะครับนะโดยเปิดไฟล์ตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความต่อนะครับ ทีนี้เวลาเราบันทึกเนี่ยเราจะไม่จะไม่บันทึกที่แฟ้มเดิมนะครับ ให้บันทึก Save As นะดูนะครับ ไปที่ปุ่มบันทึกนะครับ ไปที่ Save As เอาอนุญาตนะครับ ทีนี้ ภายในเครื่องเรานะครับจะบันทึกที่ไหนนะครับ ก็ไปที่ตัวแรกนะครับ internal storage นะครับ ตัวแรก และให้เลือก my document นะครับ my document เห็นไหมยังฮะ my document นะครับ ทีนี้จะบันทึกไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับนะหรือจะสร้างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ เอาให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ กด new folder นะครับ ให้พิมพ์ชื่อใหม่เข้าไปนะครับ ทับ เนี่ยลบชื่อเก่าไป ครูสร้างไว้แล้วว่าสมบัติหนึ่งสมบัติสองนะครูจะสร้างอีกอันนึงก็เป็นสมบัติสามก็แล้วกัน สมบัติสาม create นะครับ ตอนนี้มัน create เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราเลือก select folder นะครับ เพื่อจะบันทึกไว้ที่นี่ครับคำสั่งตรงกลางนี่นะ select folder ชื่ออะไรนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อ มันจะตั้งชื่อว่า new file py นะครับ py ก็มาจากนามสกุลของโปรแกรม Python นะครับ สมมติว่าครูไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับครูตั้งชื่อนี้เลยนะ new file นะครับ กด save นะครับ เนี่ย save เรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าครูจะปิดนะครับ ครูจะปิดเนี่ยก็ไปคำสั่ง close นะครับ close ปิดไปนะครับ แล้วก็ออกจากโปรแกรมเนี่ยสมมติว่าครูจะเข้ามาใหม่ อยากจะเอาไฟล์เดิมมานะครับ ก็ไปที่นี้นะครับ แล้วก็ไปที่เปิดตำแหน่งที่เก็บนะครับ อยู่ใน my document นะ document นะครับ folder สามก็ก็จิ้มเข้าไป ไฟล์ new new file py นะครับเนี่ยนะครับ เพราะวันวันนี้งานที่นักเรียนจะส่งนะครับ เมื่อนักเรียนไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิมพ์คำสั่งนี้นะครับหนึ่งบรรทัดนะครับ เปิดไฟล์ตัวอย่างมานะครับ แล้วก็พิมพ์นะให้แสดงชื่อตัวเองแล้วก็บันทึกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แคปหน้าจอนี้นะครับ ส่งมานะ ให้แคปหน้าจอนี้ส่งนะครับนะโอเคครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ